โอเคครับ วันนี้เราออกตกหมายตกปลากันนะครับณคลองตาสังนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันที่ได้บรรยากาศดีนะครับท้องฟ้า ใสดี วันนี้เรามาตกปลากัน ก็ห่างน้ำนะครับน้ำไม่เชี่ยวเท่าไหร่ครับแต่ว่ามาเยอะดีนะครับ นี่ สมาชิกของเราครับมากันทั้งหมด4คน เครื่องพร้อม เดี๋ยวนี้เราจะออกไปข้างนอกกันนะครับ ไปแถว สะพานแขมหนู อุปกรณ์เราวันนี้เราไม่ได้ออกมาตกปลาใหญ่นะมาตกปลาคุดนะครับปลาเล็กๆถ้ามีปลาใหญ่กินก็ถือว่าฟุกไป นี่แหละครับ ธรรมชาติหมายตกปลาอีคุดนะครับณคลองตาสังนะครับ ทำเลดีนะครับ ในหน้ามีปลาก็ต้องมีแล้วครับปลา มีสะพานมีหมู่บ้านโอ้โห นะตกปลาก็รู้ดีครับธรรมชาติอย่างเงี้ย มันหนีไม่พ้นแล้วครับมันต้องมีปลาแน่ตอหม้อ นะแล้วก็มีใต้ถุนบ้านอย่างเงี้ยฮะใต้ถุนเขาทำการประมงกันต้มปลาบ้างตากปลาบ้างทิ้งไปอ่ะต้องมีแน่นอนเลยครับ ธรรมชาติดีนะครับเรามุ่งหน้าออกข้างหน้ากัน เดี๋ยวเรามาคอยชมกันนะครับว่า วันนี้เราจะได้ปลากันสักเท่าไหร่การออกหมายทริปนี้ของกลุ่ม คันกระเด็น อ่ะแต่ถึงที่หมายแล้วเรา ไปดูดีครับใต้สะพานแขมหนู นี่แหละครับวิถีคนตกปลาคุด ตกปลาคุดก็ต้องหาเหยื่อ หาเหยื่อก็ต้องเหนื่อยครับ ทำเลดีครับ เราก็มาถึงสะพานแขมหนูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับวันนี้อากาศดีไม่มีคลื่นเลยนะครับ และนี่ก็คือโบสถ์สีน้ำเงินครับอันเรื่องชื่อ ของ แขมหนูที่เขามาเที่ยวกันคนเยอะแยะเลยครับ แต่วันนี้พวกเราไม่ไปวัดนะฮะวันนี้เรามาตกปลา ดูครับหมายแรกของเราจะเป็นยังไง ใกล้ถึงที่จอดแล้วครับ รอชมผลงาน พี่สนกลับจันก็ได้
ด่วนครับ
พี่สน
ก็ได้วะ
คุณพี่สนยืดปากมาหน่อยครับสุดยอดครับ ปลาคุดครับหมายแรกของเรา กับใต้สะพานเกือบถึงสะพานนะครับตรงนี้เป็นหมายหินนะฮะ
ใหญ่ตีเฉียงขึ้นตามสายน่ะ
ตรงนี้เป็นหมายหินนะครับปลาคุดตัวแรกของเรานะครับจอดหมายแรกของเราตรงนี้นะฮะ
เฉียงไป โดนไงตีไกลออกไปไกลหน่อย
ได้ปลาคุดหนึ่งตัวแล้วครับพี่น้องครับ
โดนไงเราก็หันไปมองเลย
ไอ้ลูกชายตัวเล็กกำลังบุญเลยครับได้ปลาคุดโอ้โหไปแล้วครับตอนนี้ครับปลาคุดตัวแรกขึ้นเรือมาแล้วนะครับหมายนี้ครับ โอเคแล้วติดตามชมต่อนะครับ มาครับคุณวิศนครับมองกล้องหน่อยครับคุณวิศนครับ หนึ่งตัวปลาไปไหนแล้วไม่รู้ครับโดดดังดังอยู่ในเรือเนี่ยนะครับโอ้โหถ่ายไม่ทันครับ
แล้ว
หยิบไม่ทันจริงๆนะครับ
เอาปล่อยงั้นปล่อยงั้นเอาวงมา
ตอนนี้หมายนี้เราได้กัน2-3 ตัวแล้วนะครับผมก็ได้มาหนึ่งตัวถ่ายไม่ทันนะครับนอนแองแมงอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ
อย่างนี้ย้าย
ไซสวยนะครับ
อย่างนี้ย้ายไม่ได้ครับ
ของผมไซสวยครับตัวนี้ครับของพี่สนก็อยู่ประมาณสัก ครึ่งโลเกือบน่าจะได้ครับของผมมาจะไปขีดคุณใหญ่ยัง ตัวเล็กหนึ่งตัวครับคุณออยกำลังจ้องสายอยู่ครับตอนนี้ หมายนี้ก็โอเคนะฮะข้างๆเรือ ว่าจะได้อยู่นะครับ ถ่ายไม่ทันครับโอ้โหสองตัวกินพร้อมกันเลย เดี๋ยวเราติดตามใหม่ครับ โดนครับปลาใหญ่โดนครับตอนนี้ครับ โดนแล้วครับเกี่ยวโคนมาแล้วครับ
ค่อยๆเบาๆเบา
ตัวเล็กของเราโดนแล้วครับคันกับกระเด็นนะครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับมาขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วโอ้ย ปลาใหญ่ครับเด็กๆเรา มองกล้องหน่อยครับปลาใหญ่ครับ สุดยอดเลยครับสวย โอเคครับตอนนี้มาเรื่อยๆนะครับ คุณพี่ออยนอนพิงผนังแล้วครับรอปลากำลังตอดอยู่ โอเคครับ ไม่เก๊นะครับหมายนี้
ไม่ไกลเลย ปลาครับ
โดนแล้วครับไม่รู้แล้วครับเรา ตอนนี้เราย้ายเข้า มันคืออะไรครับคุณพิสนครับขอดูเลยครับ
เคยไทยกำลังงามครับ
สวยครับ
มีเคยชมด้วยเนี่ย
ตอนนี้เราย้ายเข้ามาในคลองนะครับจอดเข้าหมายแรกแล้วก็โดนอังเกยเลยครับ แต่ตัวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพิ่งหมายแรกนะฮะตอนนี้เราเข้ามาในคลองแล้วทำเลสวยนะครับ ติดตามต่อไปนะครับ
หยอดล่องตัว
จอดปุ๊บก็ลงปั๊บก็จัดการเลยนะฮะตัวนี้ ตัวเล็กเราได้แล้วนะครับตัวเล็กครับ ไอ้ลูกปลาแล้วนะครับหมายนี้ช่วยดีนะครับมันขึ้นมาแล้วครับ โอ้มันคืออันเกยครับหันมาอะไรครับตัวใหญ่เลยครับหันมาอะไรครับ สวยมากเลยครับตัวนี้ ไอ้สวยนะครับอันเกย ประมาณสัก เกือบ2 ขีดได้ เหียออยเอาครับเหียออยครับ เหียออยก็โดนสายฮะ โดนหลอกนะครับ สองคันนี้แทบหลับเลยนะครับเงียบกริบครับสองคันหลังนู่นเขาตื่นเต้นกันน่าดูนะฮะ ไม่เป็นไรครับ ตัวเล็กของเราโดยแล้วครับโอ้โหตอนนี้ครับตัวเล็กขี้หมูจริงครับอาจจะเป็นปลาอบนะครับโอ้โหมันคือไอ้เก๋าครับ ไฟสวยครับปลาใหญ่หันมาชูปลามาด้วยหน่อย
ปลาลอย
สวยมากสวยโอ้โห มันฉมังนะครับกางเกงสีชมพูกางเกงแดงเสื้อสีชมพูนี่ฉมังนี่ครับไอ้กางเกงส้มกับไอ้เสื้อแดงนี่เงียบเงียบเงียบนะครับ
แหลมล่างแหลมบน
เจอคุณลุงครับเซียนปลากระพง
แหลมล่างแหลมบนเนี่ย
เอากุ้งไปลอยเอาปลา
คุณลุงมาเล่าเหตุการณ์ปลากระพงให้ฟังครับตัวไซส์10 โล11 โล 12 โล
ไอ้ชะบ้วยนี่ชอบ
ไอเราก็จะย้ายก็ย้ายไปได้ครับลุงไม่ยอมไปเกรงใจเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
โอ้ตัวมัน
เอาซับออยซัง
เนาะ
นอนฟังครับเกือบหลับ
เดี๋ยวแถวหลังบ้านนี่อาจจะมีไอ้ยุกอีกตรงเล่านั่นอีกเล่านะ
นะฮะ
ตรงช่วง
บอกหมายน่าดูเลยครับหมายดุกมีหมายพงมีหมายเกยมีพงแดงมี ลุงบอกหมายที่เดียวปลาเกือบหมดคลองครับวันนี้ผมคงได้ปลากันหมดคลองเนี่ย หมายลุงช่างแน่นอนซะเหลือเกิน
มาหากินเนี่ยผมไม่เคยหวงหรอก
ครับ
ไอ้ลำนี่ของป๋าพงใหญ่นะ
ครับผม
เนี่ยเขาว่าจะขาย20,000มาดิ
ใหญ่ไม่ไปไหนใหญ่
ครับ ลุงบอกหมายครับ
เห็นมาก
ลุงบอกว่าเมื่อ
ได้ปัก
30 ปี20 ปีแล้วลุงได้เป็นร้อยเป็นร้อยร้อยโลครับต่อวัน
พี่น้องผมนี่นะป๋าพงอ่ะ
อ๋อ
เขาเป็นหน้า
แล้วครับ ท้ายเรือโดนแล้วครับของคุณพิสนนะครับ ท้ายเรือครับสักผิดนะครับผงแดงมาครับ โอ้มันคือเกยไซงามนะครับโอ้ยหัวน้ำดำนะครับ พี่ใหญ่สุดยอดเลยครับ มันคือเกยไซงามนะครับโอ้ยตอนกินผมหยิบโทรศัพท์ไม่ทันนะครับเพราะมันมืด กังวลแล้วกังวลอีก
มีพร้อมกันสองตัวเลย
ไอ้สวยครับท้ายเรือครับ
พร้อมกันสอง
หัวเรือได้ไปแล้วนะครับได้มัดเบ็ดคนหนึ่งแล้วได้เกี่ยวเหยื่อคนหนึ่ง ยังไงครับหัวเรือท่าไหนครับ ได้ข่าวว่าได้ตายขูด3 ตัวเลยครับคุณออยตัง ไซส์ประมาณกี่ขีดครับคุณพิสน
ครึ่งโลครึ่งโลได้ครับ
สวยมากครับไซส์นี้ครับ
ครึ่งกิโล
หัวน้ำดำครับตอนนี้นี่ตกหนาหลักล้อนี่เองครับ กำลังจะมืดดีเหลือเกิน โอเคครับแล้วเราก็ กลับขึ้นมาจากฝั่งนั้นแล้วครับมืดพอดีครับ ตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มฝ่าสู้ไม่ไหวครับสู้ยุงไม่ไหวแล้วพายุฝนก็จะมาด้วย เราก็ได้ปลากันนิดหน่อยครับ ปลาคุด3 ตัวแล้วก็อังเกยไซโล ตัว2 ตัวแล้วก็ปลาคุดอีก10 กว่าตัวอยู่ข้างล่างครับ
ผมก็ได้ปลาเกยปลาอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ เกือบจะตีแค่ครับกระติกนี้มีอยู่3
พุดได้มา 6-7 ตัวก็ได้
ตัว ก็กลับขึ้นมากันแล้วครับ ล้างไม้ล้างมือกัน ตอนนี้
ครับ
ทริปนี้ก็จบไปอย่างโดยดีครับ ก็ประสบความสำเร็จไม่โดนฝนเนี่ยเรื่องใหญ่ครับ อันนี้ไต่แล้วครับไต่ทริปนี้เป็นไงบ้างครับไต่ครับ
คลิปนี้ถือว่าใช้ได้ครับแต่ขาดไปหลายตัวอยู่
ตอนเย็นนี่
ต้องมีกุ้งเป็นมาทาน้ำใสๆ แล้วก็เหยื่อเป็นๆน่ะทุกชนิดน่าจะโอเคอยู่
น้ำเดินดีนะคืนนี้เย็นนี้นะ
น้ำเดินดี
ส่วนนี้ก็โปรออยครับ โปรออยวันนี้ ได้หลายตัวอยู่ ส่วนโปรใหญ่ตัวเล็กนี่ เป็น10ครับ ส่วนผมขาด ตอนช่วงเย็นนี่ไม่ได้ถ่ายครับขาดไป2 ที ก็พอได้กินอยู่ครับพอได้
ไม่ต้องแบงค์มาก
ได้แบ่ง
ไป
ได้กินอยู่ โอเคนะ ปิดทริปอันนี้โดยคันนี้ครับโอกาสหน้าก็มากันใหม่ใครมีโอกาสก็มานะครับ เจ้าเรือคลองตะสังบ้านลุงพงษ์ โอเคครับ